สวัสดีครับสรุปผลมวยไทยวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกเป็นศิลปะรถสวยจ่าเจตเจอกับวัชรชัยแอดสันป่าตองคู่นี้บอกตามตรงนะครับยกแรกเนี่ยรูปเกมยังดูคู่ขี้สูสีกันอยู่เลยนะครับมีการแลกแข้งแลกหมัดกันไปมายังไม่เข้าสู่วงในกันมากรูปเกมก็ยังไม่เปิดยังดูว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรมากน้อยอะไรยังไงเลยนะครับเลยเปิดมาให้ทางด้านของวัชรชัยเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่สามต่อสองนะครับแต่พอรูปเกมขยับเข้าสู่ยกสองเท่านั้นแหละนะครับ ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตเนี่ยเข้าหลวมทีเดียวเองนะครับถึงกับร่วงและหลับกลางอากาศไปเลยนะครับอย่างที่เราได้วิเคราะห์ไว้ก่อนเกมการชกเลยนะครับคู่นี้บอกตามตรงนะหลายสำนักหลายอาจารย์บอกว่ายอดศิลปะรถสวยจ่าเจตน่าจะเข้าวินก็จริงเก่งก็จริงนะครับแต่อย่างที่บอกครับพอเราวิเคราะห์อาวุธออกมาเนี่ยถึงยอดศิลปะจะเก่งแต่ในบางจังหวะก็เข้าหลวมและเข้าหลวมอยู่บ่อยครั้งนะครับและก็เป็นไปตามที่เราได้คาดไว้เลยนะครับสำหรับคู่นี้หวานเจี๊ยบครับสมาชิกแล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นเพชรสามเจอกับราชันสอสมนึกครับคู่นี้ขึ้นยกแรกมาเนี่ยเห็นได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมว้าวเลยเฮ้ยเพชรสามมันใหญ่ยังวะมันโคตรใหญ่จังใหญ่กว่าบานเลยนะครับและลูกเกมหนึ่ง สอง สามเนี่ยบอกตามตรงนะวงนอกเนี่ยถึงแม้ว่าราชันจะพยายามสู้ด้วยหมัดกับเพชรสามแต่บอกตามตรงครับ skill การออกหมัดเนี่ยเป็นรองเพชรสามอยู่มากโขเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งเรื่องของระยะก็ยังส่งผลต่อความเสียเปรียบในการอยู่วงนอกของราชันอีกต่างหากนะครับแต่ วงในเนี่ยบอกตามตรงนะเป็นของราชันถึงแม้จะเล็กกว่านะครับล็อกแขนไล่แขนพายสแลงตีเข่าเจ็บเจ็บแหลมแหลมตุ้งตุ้งท่อนสูงเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยบอกตามตรงวงนอกเป็นของเพชรสามวงในเป็นของราชันสอสำนึกนะครับราคาเนี่ยมันก็ยังอยู่เพชรสามอยู่นะครับเพราะว่าเพชรสามใหญ่นะครับแต่ลูกเกมเนี่ยมันไม่ได้ขาดเลยนะครับแต่พอเข้าสู่ยกสี่เท่านั้นแหละนะครับเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าราชันเนี่ยเริ่มยุบนะครับจากที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยไล่แขนแทงเขาได้อยู่ดีๆแต่พอหนึ่ง สอง สามนะครับกลายเป็นเพชรสามนะครับที่เข้ามาไล่แขนแทงเขาได้ซะงั้นนะครับบอกตามตรงนะครับว่าโดนต่อโดนเนี่ยมีผลนะครับเข่าเนี่ยกลายเป็นเข่าวงในเนี่ยกลายเป็นของเพชรสามไปโดยปริยายไปเลยสุดท้ายครับได้แค่กองอ้อเนาะครับราชันสอสมนึกแพ้น็อกเพชรสามครับอย่างที่บอกครับคู่นี้กินเต็มอีกหนึ่งคู่ครับสมาชิกคู่ที่สามครับเพชรหนึ่งเจอกับดินเนื้อทองเปิดเกมมายกหนึ่งและยกสองเนี่ยราคาข้ามไปข้ามมาสูสีมากๆครับราคาข้ามกันไปข้ามกันมาหนีไม่พ้นอยู่มาหลักสิบห้าสี่บ้างเพชรหนึ่งห้าสี่บ้างดินเนื้อทองห้าสี่บ้างอยู่แบบนี้ครับแต่พอรูปเกมเข้าสู่ช่วงยกสามเท่านั้นแหละนะครับ เราเห็นได้เลยนะครับว่าดินเนื้อทองเนี่ยเริ่มมีอาการขาซ้ายกระเพกกระเพกตอนไหนไม่รู้นะครับบอกตามตรงนะครับตอนไหนไม่รู้ผมก็ดูอยู่นะครับ เพชรหนึ่งเองก็ไม่ได้เตะคาบคิกเตะน่องอะไรมากมายนะครับแต่ โดนเพชรหนึ่งเตะตรงนั้นทีไรมีสะดุ้งให้เห็นทุกทีนะครับจากที่ก่อนที่จะเข้าไปคว้าคอเนี่ยมีแข้งซ้ายนำแต่พอเจ็บขาแล้วเนี่ยทำให้ดินทองเนี่ยช้าลงลูกแข้งซ้ายนำเนี่ยหายไปนะครับกลายเป็นเพชรหนึ่งครับที่เลือกชกได้สบายๆได้ง่ายขึ้นเปิดเกมยกสี่ยกห้ามาเนี่ยราคาหลุดขาลุกขาลอยเลยนะครับไม่ต้องบอกครับว่าคู่นี้ใครชนะนะครับแต่ถ้าเกิดใครดูไลฟ์สดผมอยู่นะครับผมบอกให้กดสูงไปตั้งแต่คู่ตั้งแต่ก่อนชกแล้วนะครับคู่นี้เพราะว่าหัวจิตหัวใจดินทองเนี่ยไม่เป็นรองเพชรหนึ่งอย่างแน่นอนครับเพราะมวยคู่นี้มันเล่นยากถ้าผมวิเคราะห์ผิดนะถ้าเล่นไม่ยากนะบอกเลยว่าหนึ่ง สองกันราคาไม่ข้ามไปข้ามมาแบบนี้นะครับสมาชิกและคู่เอกนำรายการนี้เป็นทางด้านของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเจอกับดอกไม้ป่าคู่นี้บอกตามตรงนะยกหนึ่งยกสองยกสามเนี่ยราคาข้ามไปข้ามมาเสมอคมเพชรยกหนึ่งยกสองมาเสมอดอกไม้ป่ายกสามมาข้ามมาเสมอคมเพชรแบบสูสีกันไปมาผมบอกเลยใครเล่นคมเพชรนะมีนั่งไม่ติดนะครับแต่ผมบอกแล้วนะครับว่าผมนั่งในไลฟ์สดน้องคนหนึ่งบอกว่าขายนาลองดอกไม้ป่าทุกราคาผมบอกว่าเก็บตังค์ไว้กินข้าวบ้างเดี๋ยวจะได้นอนวัดล้อเล่นครับผมก็นั่งคิดอยู่นะถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยทั้งห้ายกอ่ะจบเกมไปเนี่ยคมเพชรเนี่ยเสร็จแน่เพราะลูกเกมเนี่ยคมเพชรมาถอยมาเล่นฝีมือและความเร็วของคมเพชรเนี่ยยังไม่ได้เร็วกว่าดอกไม้ป่าเลยนะครับหนึ่ง สอง สามแต่พอเข้ายกสี่มาเท่านั้นแหละนะครับความเร็วเริ่มมาว่ะบวกกับดอกไม้ป่าเริ่มยุบเดินเข้าไปก็โดนแข้ง ห้าจี ของคมเพชรเดินเข้าไปก็โดนแข้ง ห้าจี ของคมเพชรฉากซ้ายฉากขวาทำเอาดอกไม้ป่าเนี่ยไม่รู้จะหันไปมองพี่เลี้ยงอึดอัดไปหมดครับสุดท้ายครับกินเต็มอีกหนึ่งคู่ขี้เต็มส้วมขี้เต็มบล็อกครับศุกร์นี้ไออาทิตย์นี้พูดผิดนะครับศุกร์นี้ก็กินเต็มนะครับมวยรองเท่านั้นเลยนะครับในศึกวันลุมพินีของเรานะครับสรุปสี่คู่อาทิตย์นี้นะครับกินเต็มหวานเจี๊ยบครับสมาชิกแล้วสมาชิกล่ะครับหวานเจี๊ยบกับผมหรือเปล่านะครับล้อเล่นนะครับวิเคราะห์มวยให้สนุกนะครับดูมวยให้เพลิดเพลินอย่าซีเรียสสุดท้ายนี้วาจาใดผิดพลาดไปเนี่ยผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะคลิปนี้เลยนะครับผมไม่อยากจะให้มานั่งดราม่านะครับเอออย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ผมวิเคราะห์มวยหลายศึกมากเลยไม่ว่าเจอศึกไหนของผมเนี่ยฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย เชื่อไหมครับก่อนจะนำคลิปมาวิเคราะห์ก่อนที่จะนำคลิปมาอัปโหลดลงเนี่ยผมมีการไปหาข้อมูลศึกษาอาวุธมงอาวุธมวยเนี่ยมาให้พี่ๆทุกคนแบบใช้เวลานานมากครับผมก็อยากให้แฟน เอฟ ซี ได้รับรู้ถึงข้อมูลของอาวุธของแต่ละคนว่าเขาเก่งกันยังไงเก่งกันแบบไหนแบบจุใจครับสุดท้ายฝากเป็นกำลังใจให้ผมอีกทีหนึ่งนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ